ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน เสียงครวญจากใต้แทงน้ำณชายขอบของหมู่บ้านดอนโคกสูง ที่ซึ่งผืนดินแตกระแหงในหน้าร้อน และชุ่มโชกเป็นโคลนตมในหน้าฝน ยังมีสิ่งปลูกสร้างหนึ่งที่ยืนตระหง่านท้าทายกาลเวลาอย่างเงียบงัน มันคือแท้งน้ำคอนกรีตเก่าของหมู่บ้าน มันไม่ได้ใช้งานมานานนับสิบปีแล้ว หลังจากระบบประปาสมัยใหม่เดินท่อตรงเข้าถึงทุกครัวเรือน แท้งน้ำสูงสิบเมตรนี้ก็ถูกทิ้งร้าง กายของมันเป็นคอนกรีตสีเทาหม่นที่บัดนี้ถูกฉาบด้วยคราบตะไคร่สีเขียวดำและรอยน้ำปูนที่ไหลย้อยลงมาเหมือนน้ำตาที่แห้งกรัง รากไม้เลื้อยพันรัดโอบกอดมันไว้ ราวกับจะปลอบประโลมหรืออาจจะกักขังบางสิ่งเอาไว้ไม่ให้หนีไปไหน แต่สิ่งที่ทำให้แท้งน้ำแห่งนี้กลายเป็นตำนานของดอนโคกสูง ไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอกที่น่าสะพรึงกลัวของมัน หากแต่เป็นฐานของมัน ฐานของแท้งน้ำนี้เป็นแท่นคอนกรีตสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้างขนาดใหญ่ หนาทึบจนดูเหมือนกับป้อมปราการขนาดย่อม มันถูกโบกสร้างอย่างเร่งรีบเมื่อราวสามสิบปีก่อน และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านก็เริ่มได้ยินเสียง มันไม่ใช่เป็นเสียงลมพัดผ่านช่องว่างหรือว่าเสียงสัตว์กลางคืน มันคือเสียงของคนในคืนเดือนมืดที่เงียบสงัดที่สุด ยามที่สรรพสำเนียงอื่นใดในโลกหลับไหล ชาวบ้านที่กล้าเดินผ่านในยามวิกาลหรือว่าผู้ที่บ้านอยู่ใกล้ที่สุดจะได้ยินเสียงนั้น เสียงร้องโหยหวนของผู้หญิงดังลอดออกมาจากแท่นคอนกรีตหนาทึบนั้น
ช่วยด้วย ช่วยขุดข้าที
เสียงนั้นแหบพร่าเย็นเยียบ แล้วก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวด มันคร่ำครวญซ้ำๆวนเวียนขอความช่วยเหลือจากโลกภายนอกที่ไม่อาจสัมผัสได้
ข้าหนาว ข้าหนาว เอาข้าออกไป ได้โปรด ขุดข้าที
ชาวบ้านต่างหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แท้งน้ำนั้นหลังตะวันตกดิน พวกเขาทำได้แต่เพียงนำของเซ่นไหว้เล็กๆน้อยๆไปวางไว้ห่างๆบ้างก็นิมนต์พระมาสวด แต่เสียงนั้นก็ไม่เคยจางหายไป มันยังคงร่ำร้องขอความช่วยเหลือจากใต้ผืนคอนกรีตนั้น ราวกับถูกกักขังเอาไว้ชั่วนิรันดร์ เรื่องราวของผีแท้งน้ำดังไปเข้าหูของนนท์และเอ็ม สองหนุ่มยูทูบเบอร์ไฟแรงเจ้าของช่องคนล่าผี พวกเขาตระเวนไปทั่วประเทศเพื่อถ่ายทำคอนเทนต์ท้าทายสิ่งลี้ลับ และแท้งน้ำที่ดอนโคกสูงคือเป้าหมายล่าสุดของพวกเขา เออพี่นนท์ผมว่าที่นี่แม่งของจริงว่ะแค่บรรยากาศก็กินขาดแล้วเออนะ ยิ่งจริงยิ่งดี ยอดวิวจะได้ปังๆเฮ้ย จำไว้นะเอ็ม เรามาพิสูจน์นะไม่ได้มากลัว ทั้งสองเริ่มตั้งแคมป์เล็กๆห่างจากตัวแท้งน้ำประมาณยี่สิบเมตร อุปกรณ์ไฮเทคถูกติดตั้งครบครัน กล้องอินฟราเรดส่องไปที่ฐานแท้ง ไมโครโฟนพาราโบลิกถูกหันไปทางทิศเดียวกัน คืนนั้นเป็นคืนเดือนดับมืดสนิทอย่างที่ตำนานว่าไว้ ชั่วโมงแรกผ่านไป เงียบสงัด มีเพียงเสียงจิ้งหรีดเรไร ชั่วโมงที่สองผ่านไป นนท์เริ่มหนาว เอ็ม เริ่มเช็ดมือถือแก้เบื่อ ฮ่าสงสัยจะแห้วว่ะพี่ เฮ้ยเงียบก่อน มึงได้ยินเสียงอะไรเปล่าเนี่ย เอ็มหยุดนิ่ง เขาปิดเสียงมือถือ หูเงี่ยฟัง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยเอ็ม มึงได้ยินไหม ชัดมากว่ะ เอ็มรีบคว้าหูฟังอีกข้างมาใส่ ขนแขนของเขาลุกชันขึ้นพร้อมกัน เฮ้ยเชี่ยเอ้ย เสียงนั้นไม่ได้มาจากลำโพง แต่ดังมาจากทุกทิศทางรอบพวกเขา อุณหภูมิรอบกายลดหวบลงอย่างฉับพลัน ลมที่เคยนิ่งสงบ เริ่มพัดกรูเข้ามาจนใบไม้ไหวเสียดสีกัน
ขุดข้าที ขุดช่วยข้าด้วย
เฮ้ยพี่นนท์กล้องดับ ช่างแม่งนะถ่ายต่อไปเขารู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล บรรยากาศหนักอึ้ง จนแทบจะหายใจไม่ออก
ข้าหนาว ทำไม ไม่มีใครช่วยข้า มันทรมาน เอาข้าออ ไปที
เสียงนั้นแปรเปลี่ยนเป็นความเกรี้ยวกราด เครื่องวัดอุณหภูมิแบบเลเซอร์ที่นนถืออยู่ ตัวเลขดิ่งลงอย่างรวดเร็ว จาก ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเหลือ สิบห้า สิบ จนถึง ห้า องศา ทั้งๆที่อากาศไม่ได้หนาวเลย พี่ผมผมว่าพอเหอะพี่ ก็เห็นบางอย่างที่ขอบตา เงาสีขาวจางๆรูปร่างคล้ายผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ที่มุมแทงน้ำ ร่างนั้นโปร่งแสงจนมองทะลุได้ แต่ดวงตาของเธอกลับทึบแสงและจ้องเขม็งมาที่พวกเขาทั้งสอง
ขุด ขุด ขุดเข้าไป
เสียงนั้นกระแทกเข้ามาในหัวของพวกเขาทั้งสองคนพร้อมกัน นนท์และเอ็มกรีดร้องออกมา พวกเขาทิ้งอุปกรณ์ทุกอย่าง
กลับไปที่รถ เฮ้ยเฮ้ย
แล้วรีบวิ่งหนีไม่คิดชีวิต
เร็วเร็ว พี่เร็วเร็วเข้าเร็วพี่ พี่
เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งสองกลับมาเก็บอุปกรณ์ด้วยใจที่ยังเต้นระรัว พวกเขาไม่ได้นอนทั้งคืน นั่งตัวสั่นอยู่ในรถจนฟ้าสาง พี่แล้วเราจะเอาไงต่อล่ะพี่ เฮ้ยเมื่อคืนเนี่ย มันไม่ใช่แค่เสียงว่าเอ็ม มันก็คือคำขอร้อง กูรู้สึกได้นะเฮ้ยพี่อย่าบ้าเหรอ เราจะไปขุดปูนเนี่ยนะ กูไม่ได้จะไปขุดเอง แต่กูจะทำให้มีคนมาขุด นนท์และเอ็มตัดสินใจไม่ตัดต่อคลิปเพื่อเรียกยอดวิว แต่พวกเขานำไฟล์เสียงที่อัดได้อย่างชัดเจน พร้อมกับ footage ที่กล้องดับไปเอง และภาพเงาประหลาดที่จับได้ลางๆไปหาผู้ใหญ่บ้านดอนโคกสูง ผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันซึ่งเป็นคนหนุ่มที่เพิ่งได้รับตำแหน่ง มองดูหลักฐานด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ไอ้เรื่องนี้นะ มันเป็นตำนานตั้งแต่รุ่นพ่อผมแล้ว มันไม่ใช่ตำนานครับผู้ใหญ่มันมีคนอยู่ข้างใต้นั้นจริงๆเออ นี่พวกคุณรู้ไหม ว่าแทงน้ำเนี่ยมันสร้างตอนไหน นนท์ส่ายหน้า สามสิบปีก่อนโน่น ตอนนั้นหมู่บ้านเรากำลังพัฒนา มีโครงการประปาเข้ามาพอดีแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านหายตัวไปเอ๊ะใครเหรอครับ อืมชื่อพิกุลครับ ยายพิกุล แกเป็นสาวสวยที่สุดในตำบล แต่ว่าแกน่ะจน แกไปทำงานรับจ้างก่อสร้างที่โครงการนี่แหละ เพื่อหาเงินจะไปแต่งงานกับหนุ่มต่างหมู่บ้าน อ้าวแล้วแล้วแกก็หายไปเลยครับอืมใช่ หายไปเฉยๆ คืนก่อนที่เขาจะเทปูนไอ้ฐานแทงน้ำนี่พอดีไง ผู้ใหญ่บ้านมองไปที่แทงน้ำ ไอ้ตอนนั้น คนเขาก็ลือกันนะ เออเขาเขาลือว่าไงครับ อืมก็ลือว่าแกไม่ได้หนีตามผู้ชายไปหรอก แต่แกถูกฆ่า คนคุมงานก่อสร้างลูกชายผู้มีอิทธิพลในตำบลตอนนั้น มันติดพันยายพิกุล แต่แกไม่เล่นด้วย คืนนั้นมีคนเห็นมันลากยายพิกุลไปทางกองหินกองทราย แล้วเช้าวันต่อมา ฐานแทงน้ำก็ถูกเทปูนทับจนเสร็จเรียบร้อย นนท์และเอ็มหน้าซีด เอ๊ะแล้วแล้วแล้วไม่มีใครทำอะไรเลยเลยครับ ใครจะไปกล้าล่ะ พ่อมันเป็นนายทุนใหญ่โต คุมคนทั้งตำบล ตำรวจก็พวกมัน เรื่องของยายพิกุลก็เลยเงียบหายไปพร้อมกับเสียงโขกปูนในคืนนั้น เหลือแต่เสียงร้องไห้ของแกที่ดังเล็ดลอดออกมา ความเงียบเข้าปกคลุม นนท์ตัดสินใจ เออผู้ใหญ่ครับเราต้องขุดแล้ว การตัดสินใจทุบฐานแทงน้ำทิ้งไม่ใช่เรื่องง่าย มันคือการรื้อฟื้นอดีตที่เจ็บปวด และยังเป็นการท้าทายอำนาจมืดเก่าๆ แต่ด้วยหลักฐานทางเสียงที่นนท์อัดมาได้ และความร่วมมือของชาวบ้านรุ่นใหม่ ที่อยากจะปลดปล่อยหมู่บ้านจากคำสาปนี้ ในที่สุด รถแบ็คโฮคันใหญ่ก็เคลื่อนตัวมาจอดที่หน้าแทงน้ำ ชาวบ้านมายืนมุงดูกันทั้งหมู่บ้าน พระสงฆ์ถูกนิมนต์มาสวดทำพิธีเปิดทาง เอาเลยไหมครับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านพยักหน้า จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางและดวงวิญญาณของยายพิกุล หัวจอบกระแทกคอนกรีตของแบ็คโฮเริ่มทำงาน เสียงดังสนั่นหวั่นไหว เศษปูนแตกกระจาย ฝุ่นตลบอบอวน นนท์และเอ็มยกกล้องขึ้นบันทึกภาพประวัติศาสตร์นี้ การเจาะเป็นไปอย่างยากลำบาก ฐานคอนกรีตนั้นหนาและแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ เวลาผ่านไปเกือบทั้งวัน จากเช้าจรดบ่าย เสียงเครื่องเจาะหยุดกระทันหัน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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  แบ็คโฮหยุดชะงัก ตรงนั้นน่ะ ตรงที่เพิ่งจะเจาะไปอ่ะเฮ้ยมันมีสีแปลกๆนะ คนงานรีบวิ่งเข้าไปดูในหลุมที่แบ็คโฮเจาะ พวกเขาใช้ชะแลงค่อยๆแซะเศษปูนที่ร่วนออก เฮ้ย คนงานคนนั้นร้องลั่นแล้วถอยหลังกรูด สิ่งที่อยู่ในนั้นไม่ใช่ดินไม่ใช่หิน แต่มันคือผ้าถุงสีทึมที่เปื่อยยุ่ยติดกับเศษปูน ทุกคนตะลึงงัน ชาวบ้านหลายคนเริ่มร้องไห้ ขุดต่อเลยขุดขุดขุดเออแต่ว่าใช้มือนะเออแล้วก็พยายามระวังหน่อยด้วย คนงานและอาสาสมัครหลายคน ลงไปช่วยกันค่อยๆสกัดปูนและขุดดินที่อัดแน่นอยู่ข้างใต้ออกทีละน้อย ยิ่งขุดลึกลงไป กลิ่นอับชื้นที่รุนแรงจนน่าสะอิดสะเอียนก็โชยคลุ้งขึ้นมา และแล้ว พวกเขาก็พบณความลึกเกือบถึงสองเมตรใต้ฐานคอนกรีต ร่างของมนุษย์ที่บัดนี้เหลือแต่เพียงโครงกระดูก ถูกห่อหุ้มด้วยเศษผ้าที่เน่าเปื่อย นอนขดตัวในท่าที่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ราวกับพยายามดิ้นรนเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ปูนซีเมนต์เหลวจะท่วมทับลมหายใจของเธอ ที่ข้อมือข้างซ้ายยังมีกำไลเงินเก่าๆวงหนึ่งสวมอยู่ หญิงชราคนหนึ่งในหมู่บ้านที่มายืนดูร้องไห้โฮออกมา
ไอ้กำไรนั่นเนี่ย มันเป็นกำไรของอีพิกุล ข้าจำได้ดี แม่มันให้มันก่อนตาย
มันคือร่างของยายพิกุลจริงๆวินาทีที่โครงกระดูกนั้นถูกนำขึ้นมาสัมผัสกับอากาศภายนอก ลมที่เคยพัดแรงก็หยุดนิ่งกระทันหัน ความรู้สึกหนักอึ้งที่เคยกดทับบริเวณนั้นมาตลอดสามสิบปี หายวับไปในทันที คืนนั้น ที่ดอนโคกสูง ไม่มีเสียงร้องโหยหวนจากใต้แท้งน้ำอีกต่อไป ร่างของยายพิกุลถูกนำไปประกอบพิธีทางศาสนาอย่างสมเกียรติเป็นครั้งแรกในรอบสามสิบปี คดีฆาตกรรมถูกรื้อฟื้น ลูกชายผู้มีอิทธิพลที่บัดนี้กลายเป็นนักธุรกิจชราถูกจับกุมในที่สุด หลักฐานจากโครงกระดูก และพยานแวดล้อมมัดตัวเขาจนดิ้นไม่หลุด ช่องคนล่าผีของนนท์และเอ็มโด่งดังเป็นพลุแตก แต่คลิปนั้นไม่ใช่คลิปท้าทายความกลัวอีกต่อไป มันกลายเป็นสารคดีสืบสวนสอบสวน ที่ช่วยทวงคืนความยุติธรรมให้กับดวงวิญญาณที่ถูกกักขัง แทงน้ำเก่ายังคงยืนอยู่ที่เดิม แต่ฐานของมันบัดนี้เป็นโพรงขนาดใหญ่ที่ถูกขุดค้น ชาวบ้านไม่ได้หวาดกลัวกับมันอีกต่อไป พวกเขาเปลี่ยนมันเป็นศาลเล็กๆเพื่อระลึกถึงยายพิกุล ผู้หญิงที่ต้องตายอย่างทรมานและถูกโบกปูนทับไว้ใต้ความเงียบงัน เสียงร้องว่าขุดข้าทีได้เงียบหายไปตลอดกาล เหลือแต่เพียงตำนานที่คอยย้ำเตือนว่า ไม่ว่าอาชญากรรมจะถูกปกปิดไว้ลึกแค่ไหน สุดท้ายความจริง ก็ย่อมหาทางร่ำร้องออกมาเสมอ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ